น้องดาววีคิดสมาย
คุณครับ เห็นผู้หญิงผ่านมาแถวนี้บ้างไหมครับ
เออ วิ่งไปทางนู้นนะจ๊ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
เฮ้ยเงินฉันหายไปไหนอะ เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ เอาเงินฉันขึ้นมา
แม่จ๊ะ หนูกลับมาแล้วจ้ะ
อ้าว เป็นไงวันนี้ทำงานเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยจ้ะแม่ หนูชินแล้ว
แล้วนี่หนูกินข้าวกินปลาหรือยัง
กินแล้วจ้ะแม่ แล้วแม่ล่ะ เป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นบ้างไหม
ก็เหมือนเดิมแหละลูก ไม่ดีขึ้นเลย คนแก่ก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ
ไม่เป็นไรนะจ๊ะแม่ เดี๋ยวก็หาย มาจ้ะ ได้เวลากินยาแล้ว เดี๋ยวหนูป้อนให้
ขอบใจจ้ะ
กินยาแล้วนอนพักผ่อนนะจ๊ะ
จ้า ขอบใจจ้ะลูก
นอนได้แล้วจ้ะ
ใครมาน่ะลูก
เดี๋ยวหนูไปดูเองจ้ะ
เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ เอาเงินของฉันคืนมา
คะ
ไหน ฉันเห็นเธอเอาเงินฉันไป เงินฉันอยู่ไหน
เดี๋ยว ฉันไปหยิบมาให้นะคะ รอแป๊บนึงค่ะ หยุดนะคะ นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ใครล่ะลูก
แม่ นี่ คุณเห็นไหมคะว่าแม่ฉันตกใจหมดแล้ว ออกไปจากห้องเราเดี๋ยวนี้นะ ไม่เป็นไรนะคะแม่ ไม่มีอะไรค่ะแม่ ไม่ต้องตกใจ เฮ้ย คุณจะทำอะไรอ่ะ
น้ำธรรมดาธรรมดาขวดหนึ่งมันคงไม่ได้ราคาแพงเท่าไหร่ แต่สำหรับคนอย่างพวกเธอ มันคงจะน่าเสียดายมากเลย ถ้าน้ำในขวดนี้มันหกจนหมด
อย่านะ ฉันต้องทำงานทั้งวัน กว่าจะซื้อน้ำขวดนั้นได้ อย่าเททิ้งเลยนะ
หนู ป้าจะเก็บไว้กินยา อย่าทำแบบนั้นเลยนะ
คืนฉันมาเถอะนะ
ฉันไม่สน ถ้าเธออยากได้น้ำของเธอคืน เธอก็เอาเงินของฉันมาสิ
เงินอะไรเหรอลูก
ช่วยไม่ได้นะแกเลือกเอง
ยอมแล้วยอมแล้ว ฉันยอมแล้ว ฉันจะเอาของคืนคุณ
นี่แกจะลองดีกับฉันเหรอ ฉันพูดด้วยดีๆแล้วนะ ฉันถามว่าเงินฉันอยู่ไหน
ฉันให้ตำรวจไปแล้วค่ะ
ได้งั้นน้ำขวดนี้แกก็ไปกินที่พื้นแล้วกันนะ
หยุดนะ
คุณตำรวจจับฉันทำไมคะ
ก็คุณไปขโมยไงครับ
คุณจับผิดคนแล้วค่ะใหญ่คนกวาดขยะนั่นต่างหากมันเป็นคนขโมยเงินฉันไปถ้าจะจับต้องไปจับมันนู่น
ไม่ต้องมาแก้ตัวแล้วก็ใส่ร้ายฉันหรอกค่ะคุณตำรวจเขารู้เรื่องหมดแล้ว
รู้เรื่องอะไร รู้เรื่องอะไรคะคุณตำรวจ
ก็เรื่องที่คุณขโมยเงินคนอื่นแล้วไปทิ้งไว้ในถังขยะยังไงล่ะครับ
ผู้หญิงคนนั้นก็เทเงินไว้ในนี้ค่ะ
ขอบคุณนะครับที่แจ้งเบาะแส
ค่ะ ฉันเชื่อว่าเขาต้องกลับมาอีกรีบเก็บไปเลยค่ะ
ครับ
คุณตำรวจฉันขอโทษค่ะอย่าจับฉันเลย
ไม่ได้หรอกครับทำผิดก็ต้องได้รับโทษ เชิญไปคุยต่อที่โรงพักเลยครับ
เฮ้ยใหญ่คนกวาดขยะเป็นเพราะแกคนเดียวเลย
ไม่ได้เป็นเพราะฉันหรอกค่ะ เป็นเพราะตัวคุณนั่นแหละ
ใช่จ้ะ ป้าจะบอกอะไรหนูไว้นะ อย่าไปลักขโมยของใครเขาเลย เพราะสิ่งเหล่านั้นมันจะนำพาหนูไปสู่หายนะ
ไปครับ
คุณตำรวจคะ
ครับ
คุณทำเงินร่วงค่ะ
เงินอะไรล่ะครับผมไม่รู้เรื่อง ถ้าคุณจะหมายถึงเงินของโจรคนนี้เขาโยนทิ้งไปแล้วครับ ส่วนนี่เป็นถุงขยะของคุณ คุณเก็บไว้นะครับ ไป
คุณตำรวจทำแบบนี้ไม่ได้นะคะนี่มันเงินฉันคุณตำรวจ
นี่มันอะไรกันเนี่ย พวกเธอทำแบบนี้ทำไม
ทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะว่าแก ทำตัวหน้าหมั่นไส้ยังไงล่ะ นี่เที่ยงแล้ว ปิดคอมเลิกทำงานแล้วไปหาข้าวกินกันเถอะ
ฉันรอพวกแกอยู่พอดีเลยขี้เกียจทำงานแล้วเนี่ย
ขี้เกียจทำงานก็ลุกจ้ะไปหาข้าวกิน
โยกไป
โยก ไปเร็วไปกินข้าวกัน
โยก
โยก
อะไรเหรอ
เพื่อนชวนไปกินข้าวเรียกตั้ง3-4 รอบแล้วเนี่ย
กินข้าวเหรอ เที่ยงแล้วเหรอเนี่ย ฉันลืมดูเวลาเลย
สรุปแกจะไปไหมเนี่ยโยก
พวกแกไปกันเลย วันนี้ฉันห่อข้าวมากินน่ะ
ห่อข้าวมากินอีกแล้ว แกจะประหยัดไปถึงไหนเนี่ย พวกเราไม่ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันมานานแล้วนะ
เธอนาโยกไปกินข้าวด้วยกันเถอะนะ
ไม่เป็นไร ฉันอยู่กินข้าวที่นี่แหละ ขอบใจนะที่มาชวน
ไม่ไปก็ไม่ไปงั้นพวกเราไปกันเถอะฉันหิวแล้ว นี่พวกแกรู้อะไรกันหรือยัง
รู้อะไรอ่ะ
ก็เดือนนี้นะสิบริษัทเรามีวันหยุดยาวฉันก็เลยแผนว่าพวกเราน่าจะไปเที่ยวกันพวกแกไปไหม
ไปสิ ฉันก็ไม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดมานานแล้วเหมือนกัน
ใช่ใช่ฉันก็ด้วยฉันก็อยากไป
ดีเลย
ทำหน้าแบบนี้อะไรอีกล่ะ
เออ ฉันคงไม่ได้ไปน่ะ พอดีฉันกำลังขายของออนไลน์หารายได้เสริมอยู่ ฉันต้องอยู่ขายของ แล้วก็เก็บเงินเอาไว้ทำทุนด้วย ถ้าไปเที่ยวตอนนี้ต้องหมดเงินเยอะแน่ๆ ฉันไม่อยากใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายน่ะ ขอโทษด้วยนะ
ฉันว่าแล้ว ฉันไม่กลัวแล้วก็ได้ ขอให้แกเก็บเงินล้านได้ไวๆนะ พวกแกว่าเมื่อกี้มันหลอกด่าพวกเราปะว่าใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายอะ
นั่นน่ะสิ แต่ว่ามีเงินก็ต้องใช้ปะ ใครจะไปขี้งกเหมือนมัน
ฉันละหมั่นไส้จริงๆเลยเพื่อนแบบนี้ แกดูนี่ดิ
เอ้ามายืนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ดีใจอะไรมา
กุญแจ แกเอามาให้พวกฉันดูทำไมเนี่ย
มันไม่ใช่กุญแจธรรมดา แต่มันเป็นกุญแจบ้านหลังแรกในชีวิตฉัน ตอนนี้ฉันเก็บเงินซื้อบ้านได้แล้วนะ
เออ นี่แกพูดจริงเหรอ
อืม ฉันเลยจะมาชวนพวกแกไปฉลองขึ้นบ้านใหม่อาทิตย์นี้น่ะ พวกแกไปด้วยกันนะ
ได้สิ เดี๋ยวพวกฉันไปแล้วแกอยากได้อะไรเป็นของขวัญวันขึ้นบ้านใหม่ล่ะ
ของขวัญอะไร แค่พวกแกมาก็พอ ฉันไม่อยากได้อะไรอยู่แล้ว หมดพักเที่ยงแล้ว ฉันไปทำงานก่อน วันอาทิตย์เจอกันที่บ้านฉันนะ
อืม โอเค ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่ายายหยกมันจะซื้อบ้านได้จริง
ก็มันเค็มเป็นเกลือซะขนาดนั้น มันก็ไม่แปลกเท่าไหร่หรอก
หมั่นไส้มันนะพอรวยแล้วก็มาทำเป็นอวด
ๆ นี่พวกแก
มีอะไร
ฉันคิดออกแล้วนะสิ ว่าวันขึ้นบ้านใหม่ยายหยก จะให้ของขวัญอะไรมันดี
เราต้องให้ของขวัญมันด้วยเหรอ เปลืองเงินเปล่าๆนะ
สำหรับยายหยกต้องไม่ใช่ของขวัญธรรมดาแน่นอน
นี่พวกเธอแกล้งฉันเพราะเห็นว่าฉันได้ดีกว่าแค่นี้นะเหรอ
ใช่ แล้วใครใช้ให้แกมีบ้านก่อนพวกฉันล่ะ
ฉันทำงานเก็บเงินมาด้วยตัวเองทำไมฉันจะมีบ้านก่อนไม่ได้ล่ะ
ก็เพราะว่ามันเกินหน้าเกินตาพวกฉันไง เราเป็นเพื่อนกัน เข้าทำงานก็พร้อมกัน แกมีสิทธิ์อะไรมาซื้อบ้านก่อนพวกฉัน
นี่มันบ้านนะวาไม่ใช่ของลดราคานะที่ใครดีใครได้ใครพร้อมก็ซื้อก่อนใครยังไม่พร้อมก็ไม่ต้องซื้อสิ
อย่าไปเสียเวลาคุยกับมันเลย โยกฉันขอพูดตรงๆนะฉันรำคาญแกเต็มทนแล้ว ชวนไปไหนก็ไม่ไปชวนกินอะไรก็ไม่กิน เพื่อนที่เค็มเป็นเกลืออย่างแก พวกฉันไม่อยากมี
เชิญแกฉลองในบ้านหลังนี้คนเดียวไปเถอะนะ
พวกเราไปกันเถอะ
ที่จริงที่ฉันให้พวกแกมาวันนี้ ไม่ได้แค่มาฉลองขึ้นบ้านใหม่หรอกนะ แต่ฉันเพิ่งได้รับตำแหน่ง ผู้จัดการคนใหม่ของบริษัทต่างหากล่ะ
อ้าวคุณหยกมาแล้วเหรอนั่งก่อนสิ
ผู้จัดการเรียกหยกมา มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมเพิ่งได้รับเอกสารจากสำนักงานใหญ่นะว่าผมต้องย้ายไปประจำอีกสาขาหนึ่ง
จริงเหรอคะผู้จัดการ
อืมจริง สาขานี้ตำแหน่งผู้จัดการก็เลยจะว่างแล้วทางสำนักงานใหญ่ก็ให้ผมคัดเลือกคนมาเป็นผู้จัดการแทน ผมเลยอยากฝากสาขานี้ให้คุณหยกเป็นผู้จัดการดูแลงานแทนผมได้ไหมครับ
ว่าไงนะคะผู้จัดการ หยกเหรอคะ
ผมดูการทำงานของคุณหยกมานานคุณหยกเป็นคนที่มีฝีมือนะครับ และผมก็เชื่อว่าตำแหน่งผู้จัดการของสาขานี้จะทำให้ฝีมือคุณหยกพัฒนาขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นผมฝากคุณหยกด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะฉันจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ครับเชิญคุณไปทำงานต่อเถอะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ นี่ฉันได้เป็นผู้จัดการจริงๆเหรอเนี่ย ถ้าเพื่อนๆรู้คงต้องดีใจมากๆแน่เลย แบบนี้ต้องเซอร์ไพรส์สักหน่อยแล้ว
นี่แก ได้เลื่อนตำแหน่งผู้จัดการจริงๆเหรอ
ใช่ ตอนแรกฉันคิดว่าจะชวนพวกเธอมาฉลองด้วยกัน แต่ไม่คิดเลย ว่าพวกเธอจะมองฉันในแง่ร้ายแล้วแกล้งกันได้ถึงขนาดนี้
โยก ตอนนี้แกก็เป็นหนุ่มผู้จัดการแล้วแกอย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะ พวกเราไม่ตั้งใจจริงๆ
ใช่ใช่อย่าหักเงินเดือนพวกฉันเลยนะ พวกฉันสัญญาพวกฉันจะไม่แกล้งเธออีกแล้ว
ไม่ต้องห่วง ฉันไม่เอาเรื่องงานมาปนกับเรื่องส่วนตัวหรอก แต่ชีวิตฉันตอนนี้ ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนแบบพวกเธออีกแล้ว ฉันขอตัวก่อน
โยกโยก
โยกอย่าเพิ่งไป
โยก
แกไปไหนโยก
เฮ้ย กำลังจะมีเพื่อนผู้จัดการแล้วแท้ๆไม่น่าเลยพวกเรา
ถ้าหยกมันไม่โกรธตอนนี้เราอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งไปแล้วก็ได้ ฉันไม่น่าไปร่วมแผนกับพวกแกเลย
ใช่เพราะแกเลยเยวา
ไม่ต้องมาโทษฉันเลยนะก็เพราะพวกเราทุกคนนี่แหละที่ถูกตัดเพื่อนแบบนี้
เราทำไงดีกันเนี่ย ต้องไปง้อหรือเปล่า
ฉันก็ไม่รู้